สวัสดีค่ะ แม่แมวพาปลูกพาทำค่ะ วันนี้แม่แมวจะมาเก็บมะดันที่ร่วงหล่นไปทำปุ๋ยหมักค่ะทุกคน และนี่คือต้นมะดันของเรา ซึ่งลูกที่ร่วงหล่นเราก็ไม่สามารถนำมารับประทานได้ เราจึงนำไปทำให้เป็นประโยชน์ เราจะเอาไปทำปุ๋ยหมักค่ะทุกคน เรามาเก็บกันเลยค่ะ เราได้มะดันมาแล้ว ก็ไปเก็บมะกรูดกันต่อค่ะ และนี่คือต้นมะกรูดของเรา เราจะเก็บเฉพาะลูกที่ร่วงหล่นค่ะทุกคน จากนั้นก็นำมาทำความสะอาดเพื่อล้างดินออกค่ะ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นผักผลไม้ที่เราจะนำมาทำปุ๋ยค่ะทุกคน โดยตัวหลักสำคัญก็จะมีกากน้ำตาลซึ่งช่วยย่อยสลายเศษพืชผักที่เราจะนำไปทำปุ๋ย และเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ เรามาหั่นผักผลไม้ของเราให้เป็นชิ้นเล็กๆกันค่ะทุกคน เพื่อที่จะได้ช่วยในการย่อยสลายง่ายขึ้น เมื่อได้ส่วนผสมทั้งหมดเราจะนำมาผสมในกะละมังค่ะ จากนั้น เทกากน้ำตาล ในปริมาณที่เหมาะสมกับผักผลไม้ของเราค่ะ นำกากน้ำตาล เทลงในผักผลไม้ และทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน พยายามคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะทุกคน
เนี่ยตามมานี่ตัดก่อน เอาพ่อเอาหัวออก
จากนั้นนำลงใส่ถัง เพื่อทำการหมักค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยให้จมพืชผักของเราค่ะ จากนั้นนำฝาปิดให้มิดชิด และทิ้งไว้ประมาณ 1-2 เดือนก็สามารถนำมาใช้งานได้ค่ะทุกคน เราจะนำไปรดโคนต้นไม้ของเราค่ะ ตักมาแล้ว กรองแยกกากออกค่ะทุกคน นี่คือที่กรองของเราง่ายๆค่ะ และเราก็จะได้น้ำปุ๋ยหมักสูตรของเราเองค่ะทุกคน นำไปผสมน้ำ ใช้ไม้คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เราจะนำไปราดรดตรงโคนต้นของเรากันค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นต้นลำไยคริสตัลของเรา ซึ่งอายุได้1 ปี 2 เดือนแล้วค่ะทุกคน เราก็ทำการตัดยอดไปแล้วค่ะ นำไปราดรดตรงโคนต้นได้เลยค่ะ ต้นนี้ก็เป็นลำไยคริสตัลเพิ่งลงปลูกได้1 อาทิตย์ค่ะ ต้นนี้ก็เกือบปีแล้วค่ะ ไม่ค่อยโตเลย ต้องบำรุงกันหน่อย เราจะมาราดรดตรงโคนต้นทุเรียนของเราค่ะ ต้นเล็กก็ใช้ได้ค่ะทุกคน ส่วนต้นนี้ก็โตหน่อย อายุ1 ปีแล้วค่ะ ราดลงในโคนต้นได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แมวด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ